อุ้ยเป็นนี่กลับมาแล้วโคตรแย่ ได้ตาเดียวเอง
มันกลับมาพร้อมกับเงินกู
กลับมาพร้อมกูไปกู้ต่อ
เฮีย9,000ไปไหนเดียว
แจก
What? Open up the sky. Stim beacon here.
ไปหมดเลย
One enemy remaining.
ไอ้
โอ้โห
ไอ้เงินไอ้โดนโง่ ไอ้โดนโง่ไม่เห็นว่ามันอยู่ไหน
One enemy remaining. Spike down B.
Spike planted.
รออยู่เนี่ย
เอายอมแม่ดี
โอ้ยสุด
ท้ายขวาเลยแหละสภาพเนี้ยน่าจะนานทุกทาง
เดี๋ยวไปเจ็บยืนนี่นะในยืนให้ไปเจ็บที
ไม่ได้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 ในยืนต่อไม่ได้ละ หลังมา
Last player standing.
เฮ้ย
จะว่าใช้ได้อยู่
One enemy remaining.
หลังเข้าทางซ้าย
One enemy remaining.
สวย
โอ้โห
ในซ้ายในซ้าย
หลบเลยพี่เทพไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกหลบเลยหลบเลยหลบเลย บนตีนบนตีนผ่านกระสุนมันเล่นๆนี่หว่าสภาพ
They were not good enough.
ผ่านกระสุนมันเล่นนี่หว่า
นี่โหลดโชว์
ไม่เพื่อนไม่ดัน
That's the lot of them.
สุดยอดพี่เทพ
Spike down A.
ไปแล้ว it's you and me เฮ้ย
Spike down B. One enemy remaining.
อยู่ในสายปะไม่น่าอยู่หรอกมั้ง
ไม่เชื่อ
Here comes the party. Satchel out.
ตูม
Blow you up.
หลับเลย
Go get him.
เอ้ยตัวหนึ่ง
Grenade. Satchel out. Still in sight.
โอ้เต็มเลยเต็มเลยในซองอยู่ในซองอยู่ในขวามาแล้วพี่เต้
One enemy remaining. Flawless.
ในซองแบบนี้ มันชุบมันชุบมันชุบเฮ้ยได้ตัวเดียวเฮีย
Spike down mid.
พี่เต้
One enemy remaining.
สวยพี่เต้ไปไปไปเออเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน ไม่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 
เออ
My smokes can block the enemy's line of sight. Stim beacon here. Gotcha.
One enemy remaining. Spike down A.
โอเค
We got five. That's bingo.
Let's go, go, go. Let's go. Let's go.
Bomb buddy out.
Let's go, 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 go.
One enemy remaining.
Nice. Long, long, long.
Spike down B.
ตุ้ม
เจอหนึ่ง
Smoke's down.
ตัวเดียว
อุ้ย
เข้าได้นะ
My ult's ready.
ใครมันจ้องหลังพี่เต็มวะเมื่อกี้พี่เต็มได้ยินเสียงกรึกหนึ่งอุ้ยยิงโดนตัวสองนัด
ไอ้เกือบ
See ya.
สวยเฮ้ยเสียงทางขวา
ว้าย
เรียก
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ตกใจ
ไม่รู้มาได้ไงวะ
Spike down mid.
ว้าตายเลย
อยู่ในนี้เว้ยแต่มันรู้ไปได้ไงวะ
มันเดินตามกูมาเว้ย
One enemy remaining.
ถึงมีด
กูไปเก็บละปล่อยไปแค่ลอยไป
One enemy remaining.
My ult's ready.
เอาหมดแล้วอ่ะ
Stim beacon down.
นานี่โมนานี่โมไข่วะ
Still in sight.
ยิงมันยิงมันยิงมัน
Reloading.
ไหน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 
เอามาตั้ง
One left standing.
สุดอะมาอีกแล้วใช่ไหม
Throwing net.
จะยิงหลังไปเจ็บกลัว
Here.
เอ๊ะ Cypher อยู่นี่กูไปละ
อะไรนะ
Cypher อยู่นี่ไม่น่าเข้า
ไอ้เหี้ยโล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 สองนัดสองเอ้ยเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตาย
That'll work.
148
Cutting through.
ตรงนี้เลยเซฟตรง นี้
Stim beacon here.
กด ulti
ไม่ได้
เซฟมันไม่เห็นมันไม่รู้มันไม่รู้ขวาขวาขวา
Remaining. Wingman's on defuse.
Decoy.
ไปแต่ละแต่ปัญหาคือเรื่องตาย
Standing.
ฟูลองซ้ายนะโอ้ยมันไม่มีนะ
โยนรูโลแล้ว
ไอ้พวกกูเล็กไม่โดนเลย
โคตรเร็วอะเมื่อกี้เลยเห็นปืนเร็วอะ
มันเปิดกายาเหล็ก
Shoot.
โดน
ลองไม่มีเลย
Taken down.
ไม่ใช่นกกระโดด
Open up the sky.
One enemy remaining.
มีไอโซบายตัว อ่ะรอก่อนเออ
ไป
อุ้ย
มี
Healing.
สวยแทบพังแทบพัง
แฟงแฟงแฟง
The spike.
เฮ้ย save save แฟดแฟดแฟด
โอ้เกือบโดนแฟด
Enemy down.
โอ้โหเกือบตายแม่งเอ้ยก็บอกแล้ว
มุมไหนนะ
แล้วเชียว
สวย
Out of charge.
จะพลิกมาเพราะตอนกูใช้แฟนพอดีอ่ะ
Omen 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 window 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 ลงมาแล้วลงมาแล้ว
กระโดดลงไปแล้ว
มันลงไปแล้ว
หรือยังวะขวามันกูได้ยินเสียงอะ
ยัง
อย่าสแกมนะเรา
Last player standing.
30
มุมไหนนะ
Molly.
โอเคโดนละ
เอ้า
เฮ้ยกระสุนหมด
สวย
ตรงนี้
เฮ้ย
เอ้ย
อีก
One enemy remaining.
ข้างหลัง
น้าผีน้าผี
ไม่ทัน
อะดู
มัน save ด้วยไม่มี ulti
Clutch.
มันจะ save ทำเหี้ยอะไรอะ
แล้วพี่เจ็บโดนน้าผี
อยู่นี่
เฮ้ยใครวะ
เลสเลส
One enemy remaining.
Okay. Time for a protein shake.
คาดไม่ ถึงละมึง
กูจะแฟดเอ้ยไม่จะแฟดไอ้เหี้ยไฟ
Spike planted. My ult's ready.
ในกดใจอุ้ยโอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่เจ็บไม่ตายได้ไงวะ
ช่วยช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
พี่เจ็บ
โอ้โหเต็มเลย
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอยู่ข้างหน้าพี่เซฟไอ้เหี้ยพี่คังมาแล้วพี่คังมาแล้วแล้วไปสแกนทำไม
ชนะแล้ว
เก็บปืนเลย
เล็งอยู่ What the fuck ยังเก็บ
ไม่ให้ไม่ให้
ไอ้เหี้ยอะไรอัพจะเจ็บเนายังเก็บได้อยู่เนี่ย
ตามมาตามมาวนตีเบรกเลย
Molly.
Face your fear.
แล้วกูโดนอยู่
โอ้โอ้โดนทุกอย่างเลย โอ้โหอันตีเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เฮ้ยปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่
Enemy remaining.
ปลาตาย
มาลงมาลงสบายอยู่นี่สบายอยู่นี่
Down A.
อะไรวะเนี่ย
ซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
อ่า
เซฟวิ่งเร็วเซฟวิ่งเร็วเซฟวิ่งเร็วเซฟวิ่งเลยเซฟอะไรเซฟสุดยอดเลย
อ้าว
เซฟตัวอะไรไปแป๊บไอ้เชี่ยโดนหัวด้วยนี่นี่นี่
โคตรตึงคนนี้โคตรตึง
ไอ้มันกู้มันกู้มันกู้
One enemy
มันกู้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 เรียบร้อยไม่ทัน
ที่หายละ
ไม่ทันเกือบเสี้ยววินาที
มู
มัว
And up the sky.
โว้ยเหี้ย
กูตายตาย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยตัวไอ้เหี้ยตัวเหี้ยตกลงมา
เหี้ยแม่ง
เหี้ยร้อยไอ้คันเอาคิวกูละ
Enemy remaining.
ไอ้ตัวเหี้ยอะไร
Spike down.
7 เคเจลง
Reloading.
พี่ไว้เกือบพี่ไว้
Barrier created.
รอมิดเลย
อ้าวเฮ้ยแต่ไปไม่ได้อยู่ที่เราเลย
เฮ้ยซักอยู่ในบ้านเพื่อนในบ้านไอ้เหี้ยปลาดุกแตกเลย
One enemy.
นี่เล่นเลยไม่มีรูให้รอบนี้ไม่มีรู
โอ้โห
ใช่
เฮ้ย
ยัง
One enemy remaining.
โอ้ยพ่อมึงใจ
กระโดดมาอีก
อ๋อนี่หลบ
Down and out.
ไอ้เหี้ยกูนี่หลบยังไวเลยเหี้ยในกูตายกลาง
One enemy remaining.
อุ้ยขวดนึงนะ
Stim beacon down.
วิ่งไปซ้ำเลย
Standing.
ว้าตาย
Spike planted.
Down you go.
ไหนวะ
One enemy remaining.
Stim beacon down.
เช็ด
Just a scratch.
ตัวหลุดไปละ